เนี่ย มะเดื่อฝรั่งเนี่ยครับอันนี้ เป็นอาหารที่พระองค์ทรงโปรดมากนะครับเนี่ยครับเห็ดเนี่ยครับเนี่ยก็สามารถก็มาเรียนรู้มาเปิดได้นะครับมาดูได้นอกจากเนี่ย นะครับที่เราคิดว่าเป็นปลานิลอย่างเดียวมีทุกกาแฟมีพืชหลายๆตัวนะครับ ก็ดูได้เนี่ยผักเมืองหนาวจากนั้นเวลาคนมาเยี่ยมชมก็สามารถรู้แล้วก็มีสรรพคุณมีอะไรต่างๆนะครับก็จะได้รู้ว่า ท่านบอกว่าจะทานเวลาจะทานโปรตีนเนี่ยจะทานจากเกษตรหรือแบบวิทยาศาสตร์นะครับอย่างวิทยาศาสตร์ที่เราเห็นอยู่กันโปรตีนที่เข้า มาปรับปรุงมาอะไรต่างๆนะมันสารเคมีเยอะนะครับถ้าจากเกษตรนี่ก็คือโปรตีนบริสุทธิ์กินแล้วสุขภาพดีครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของโปรตีนจากพระราชทานที่มีคุณค่าทางโภชนาหารที่คนเข้าถึงได้นะครับก็อาหารจากพระราชามีมากกว่าโปรตีนจากปลานิลอย่างที่ผมกราบเรียนละมันมีนอกมากกว่าปลานิลที่เราได้รับทราบนะครับครับแล้ว